จากไก่คาราเกะ1ถุงวันนี้เราจะเนรมิต2เมนูสำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่ เข้าไปก่อน โอ้ย เอาละ เดี๋ยวเราแบ่งจากเมื่อกี้แบ่งครึ่งไว้ นี่อันนี้ชุดหนึ่ง นี่ของเด็กก่อน โอ้เอาปีบไม่ออกเว้ย เอา <laughs> บีบไม่ออกเอ้ยมาแล้ว ไก่คาราเกะมายองเนส โอ้โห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 เป็นตดเลยเฮ้ย ไก่คาราเกะมายองเนสของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่อย่างเราสายกับแก้มต้องนี่ผัดฉ่าไก่คาราเกะ แล้วก็อันนี้เครื่องผัดฉ่าที่เราเตรียมไว้ก็เป็นเครื่องผัดฉ่าปกติแต่ว่าเราจะมีเพิ่มตัวพริกจินดาแดงเขียวแล้วก็กระเทียมจีนปอก มาปั่นแบบนี้ให้มันเพิ่มความร้อนแรงมากขึ้นสำหรับสายกับแก้มอย่างเรา มาลงกระทะเลยทุกคน น้ำมันเก่าจากที่ทอดเมื่อกี้ ใส่ไก่คาราเกะที่เราทำไว้ เครื่องผัดฉ่าลงไปแบบนี้ อันนี้ปรุงรสตามความต้องการเลยทุกคน อยากเค็มก็เค็มอยากเผ็ดก็เผ็ดแต่เราสายเค็ม นี่เราสายเค็มเราก็ต้อง เราสายเค็มเราก็ต้องปรุงเค็มนิดหน่อย แล้วก็อันนี้ <coughs> เพื่อให้ความนัว น้ำเชื่อมตัดหวานนิดหน่อย โอเค เรียบร้อย <coughs> แบบคลุกคลิก เต้น <coughs> ไปจัดโอ้ยชุน นี่ แก้มเย็นนี้ของเรา เนี่ย ผัดฉ่าไก่คาราเกะ มากินข้าวกัน ร้อน